คาถาบูชาหลวงปู่ทวด คาถาบูชาตาไข่ วัดเจดีย์ นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติ ภะคะวา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติ ภะคะวา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติ ภะคะวา อิติ อิติ กุมารไข่เจดีย์ จะมหาเถโร ลาภะลาภา ภะวันตุเม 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 อิติ อิติ กุมารไข่เจดีย์ จะมหาเถโร ลาภะลาภา ภะวันตุเม